สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชนหรือ ทีเส็บ ฉลองวันจัดประชุมและนิทรรศการแห่งประเทศไทย 26 เมษายนของทุกปี ด้วยการจัดงาน MICE Day 2023 ไมซ์มิติใหม่ขับเคลื่อนไทยด้วยนวัตกรรมยั่งยืน ผนึกกำลังกับผู้ประกอบการไมซ์ทุกภาคส่วน ให้ความสำคัญกับแนวคิดและการปฏิบัติในเรื่องความยั่งยืนและนวัตกรรม ตามแผนปฏิบัติการ 5 ปีของทีเส็บ การจัดงานในครั้งนี้มีการบรรยายพิเศษจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ ด้านเทคโนโลยีและความยั่งยืน มาให้ความรู้เกี่ยวกับ Sustainnovation โดยได้ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ตรงด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน และด้านนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาธุรกิจไมซ์ การจัดนิทรรศการเดินหน้ามิติใหม่ Thailand MICE It Happen แสดงสินค้าบริการไมซ์จากชุมชน เครื่องมือและมาตรฐานรองรับความยั่งยืนในการดำเนินธุรกิจ รวมถึงนวัตกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์อย่างยั่งยืน และพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิด้านการจัดประชุมนานาชาติ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่มีคุณูปการร่วมผลักดันไมซ์ไทย
อุตสาหกรรมไมซ์จะเติบโตไม่ได้เลยถ้าหากไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็ถือโอกาสนี้ที่ในโอกาสวัน MICE Day เนี่ยนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้ให้การสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมไมซ์แล้วก็หวังว่าเราจะร่วมมือกันเพื่อที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมไมซ์ต่อไปในอนาคตนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ทีเส็บตั้งเป้าจัดงาน MICE Day หรืองานวันจัดประชุมและนิทรรศการแห่งชาติในวันที่ 26 เมษายนของทุกปี เพื่อเป็นเวทีกระตุ้นความสำคัญของอุตสาหกรรมไมซ์ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ สร้างรายได้และกระจายความเจริญไปยังทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ซึ่งครั้งนี้ยังเป็นการประกาศความพร้อมการแข่งขันในเวทีโลกด้วยแคมเปญ Thailand MICE to Meet You Year 2023 หรือปีแห่งการจัดประชุมและนิทรรศการ เดินหน้ากระตุ้นให้เกิดการจัดงานไมซ์และกระจายรายได้ไปยังทั่วทุกภูมิภาคของไทย